สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ป้าตุ๋ยค่ะ ป้าตุ๋ยปัจจุบันอายุ 74 ปีแล้วค่ะ ได้เข้ามาอยู่ในธุรกิจเพราะว่าจากเพื่อนต่างวัยก็คือน้องแอมอะค่ะแนะนำ พอน้องแอมแนะนำให้ทานไปแล้วก็มีความรู้สึกว่า ไปอยู่วัดก็มีความรู้สึกว่า สดใสแข็งแรงขึ้นนะคะ ก็ไม่ทราบเรียกชื่อบริษัทก็ยังไม่ถูก รายได้จากอะไรก็ไม่เข้าใจ พอถึงวันจันทร์ปุ๊บ ก็จะมีรายได้เข้ามาทุกวันจันทร์เลยค่ะพอวันจันทร์ปุ๊บกดโทรศัพท์มาตื่นเช้ามากดโทรศัพท์ดู ก็โทรหา ผู้แนะนำอะค่ะน้องแอมอะค่ะน้องแอมเงินอะไรเข้ามาอีกแล้วเนี่ย ก็ไม่ทราบอะคิดว่าเป็นเงินที่เขาโอนเข้ามาร่วมทำบุญก็กดมาทำบุญหมดเลยค่ะ แต่หลังจากที่ มีโควิด เกิดขึ้นนะคะ เราก็ได้อยู่บ้าน แล้วตอนนี้ก็ได้เริ่มศึกษาค่ะถึงได้เข้าใจว่า เงินรายได้ทุกอาทิตย์ที่เราได้จาก โบนัส Fast Start ซึ่งเขาได้จ่ายทุกวันจันทร์ค่ะ ธุรกิจนี้ทำไม่ยากเลยค่ะ เพียงแต่เราแนะนำใครก็ได้ให้เขาสมัครเป็นบอลเป็นโกหรือเป็นแพลตินัมอะค่ะ จะแพ็กเกจอะไรก็ได้จากการที่ได้เข้ามาเรียนรู้เราถึงได้รู้ว่าอ๋อที่เราแนะนำไว้อะพอถึงวันเสาร์ปุ๊บเขาก็จะมารวมคะแนนให้เราและนับไปอีก9วันไปถึงวันจันทร์ถัดไปเราก็จะได้รับเงินค่ะ มีความสุขมาก คนอายุมากๆมีเงินรายได้เข้ามาทุกอาทิตย์ มีเงินทำบุญก็มีความสุขแล้วค่ะ ธุรกิจนี้ก็ทำไม่ยากเลยค่ะ เรารักใคร เราทานแล้วเราดีเราก็บอกต่อคนที่เรารักค่ะ วันนี้เราบอกเขาเขายังไม่ทำก็ไม่เป็นไรเรายังมีคนที่ เรารักอ่ะยังมีอีกเยอะเราก็บอกไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ธุรกิจนี้ทำง่ายค่ะ ค่ะก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็ได้รับเงินตลอดทุกวันนะทุกวันจันทร์เลยค่ะ ตอนนี้ ทุกท่านรักใครก็รีบบอกนะคะรีบบอกเขาก่อนที่คนอื่นเขาจะไปบอก นะคะไม่งั้นเดี๋ยวป้าตุ๋ยบอกหมดนะคะ ค่ะแค่นี้ค่ะดร.สวัสดีค่ะ